สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูปุ๋ย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามวิตามิน หมู่ที่สี่เกลือแร่ และหมู่ที่ห้าไขมัน เด็กๆรู้ไหมอาหารที่เรากินเข้าไปนั้น ล้วนให้คุณค่าทางอาหารกับเราแตกต่างกันไป เราสามารถแบ่งอาหารออกเป็นห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งโปรตีนเป็นสารที่ช่วยให้ความแข็งแรงแก่ร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้เรามีเรี่ยวแรงใน การทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่พวกแป้ง ข้าว และขนมปัง สาม เกลือแร่ เป็นสารที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่พวกผักต่างๆ สี่ วิตามิน เป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า ไม่เจ็บป่วยง่าย ได้แก่พวกผลไม้ต่างๆ และห้าไขมัน เป็นสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ได้แก่น้ำมันพืช ไขมันจากพืชและสัตว์ อาหารทั้งห้าหมู่ ร่างกายของคนเรานั้นต้องการไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับสุขภาพและวัย โดยปกติแล้วเราจะทานอาหารหลักห้าหมู่ ในปริมาณที่พอดี จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย